สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของอหิวาตกโรคที่ล่าสุดองค์การอนามัยโลกได้ออกคำเตือนให้ทั่วโลกเฝ้าระวังเนื่องจากพบมีการระบาดในหลายพื้นที่ทั่วโลก ว่าอหิวาตกโรคเจ็ดระลอกการระบาดสามศตวรรษแห่งการต่อสู้ความท้าทายใหม่จากการกลายพันธุ์ของเชื้อ สถานการณ์ปัจจุบันองค์การอนามัยโลกประกาศให้อหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสาม จำนวน ห้าแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด หรือกว่า สี่พัน รายคิดเป็นอัตราการเสียชีวิตร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ของผู้ป่วยที่รายงานโดยเฉพาะในแอฟริกาที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปัญหาสำคัญคือการขาดแคลนวัคซีนชนิดรับประทานและการเข้าไม่ถึงการรักษาจึงออกมาตรการเร่งด่วน สาม ด้านได้แก่การปรับปรุงระบบน้ำและสุขาภิบาลการเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังการระบาดและการเร่งผลิตวัคซีนให้เพียงพอต่อความต้องการ ทั้งนี้มีรายงานอหิวาตกโรคในประเทศไทยเมียนมาและสปป.ลาวมีความรุนแรงแตกต่างกันไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ป่วยสะสม สี่ รายเป็นชาวต่างชาติ สอง รายคนไทย สอง รายและมีผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการอีก สาม รายเป็นต่างชาติ สอง รายคนไทย หนึ่ง รายทั้งหมดได้รับการรักษาจนหายดีไม่มีผู้เสียชีวิต ส่วนในประเทศเมียนมาที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนจังหวัดตากสถานการณ์ดีขึ้นผู้ป่วยลดลง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายในปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือเพียง สี่สิบ รายที่กำลังรักษาอยู่แม้จะดีขึ้นแต่บางเขตใกล้ชายแดนยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสำหรับผู้ป่วยรายใหม่ นอกจากนี้ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ยังรายงานการกลายพันธุ์ที่น่ากังวลพบสายพันธุ์ใหม่ บี ดี หนึ่งจุดสอง ที่มีความรุนแรงกว่าสายพันธุ์เดิม บี ดี สอง เนื่องจากมีการกลายพันธุ์ที่ทำให้เชื้อสร้างไบโอฟิล์มได้ดีขึ้นอยู่ในลำไส้ได้นานขึ้นทนต่อสภาพกรดในลำไส้ดีขึ้นดื้อยาหลายชนิดหลบเลี่ยงการถูกทำลายโดยระบบภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นผลกระทบทางคลินิกคือผู้ป่วยมีอาการรุนแรงทำให้การรักษายากขึ้นผลกระทบทางระบาดวิทยาคือเชื้อแพร่กระจายได้มากขึ้นและควบคุมยากขึ้นจำเป็นต้องมีการพัฒนาแนวทางการรักษาใหม่การเฝ้าระวังการกลายพันธุ์และการปรับปรุงมาตรการควบคุมป้องกันโรคให้เหมาะสม ส่วนปัจจัยแวดล้อมที่ทำให้อหิวาตกโรคระบาดเพิ่มมากขึ้นคือสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเช่นอุณหภูมิที่สูงขึ้นช่วยให้เชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดีสภาพความเป็นเมืองการขยายตัวของเมืองและชุมชนที่มีความหนาแน่นสูงส่งผลให้เกิดแหล่งแพร่ระบาดของโรคติดต่อการใช้น้ำร่วมกันในชุมชนเพื่อเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหวทำให้สุขอนามัยในพื้นที่ถูกทำลายการเดินทางและการขนส่งที่เพิ่มขึ้นทำให้เชื้อโรคสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วผ่านการเดินทางทางอากาศ สภาพแวดล้อมทางน้ำเนื่องจากแหล่งน้ำในชุมชนขาดการจัดการด้านสุขาภิบาลการปนเปื้อนของเชื้อในแหล่งน้ำธรรมชาติพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่มีผลต่อการแพร่ระบาดเช่นอาหารทะเลดิบหรือกึ่งสุกกึ่งดิบผักและผลไม้ที่ไม่ได้ล้างให้สะอาดซึ่งหากเข้าใจปัจจัยเหล่านี้จะช่วยในการวางแผนป้องกันและควบคุมการระบาดของอหิวาตกโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น